ชแวบ แฮบแฮบ คันนี้ไม่เป็นดีซ่านะจ๊ะ ไฟไม่มีเหลือ วันนี้บอกเลยว่าอยู่กับ Super Custom แล้วก็อยู่กับเดินไปไหนกันแล้วครับ น้องเอ็กซ์
สวัสดีครับผม
น้องนิว แล้วก็อ้าว
เดี๋ยวครับผม
น้องโดโดไปยืนแอบอะไรตรงนั้นแล้วจ๊ะ วันนี้นะครับอ้าวสถานที่ตั้งเดี๋ยวไม่ได้บอกเดี๋ยวโดนแซวอีกตั้งไหนครับน้องเอ็กซ์ครับ
ได้ ครับผมถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีลงเสากิโลเมตรที่210ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2ไปเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้พี่บอกเลยน้องเอ็กซ์ เรามาพบกับนางฟ้าเข้าบ้านอีกแล้วนะครับคันนี้แทบจะเป็นมือแรกเลยนะครับผมสิ้นสุดการรอคอย FC นะจ๊ะ วันนี้เรามีเป็น Toyota Super Custom ปี 1999 นะเพื่อนๆนะยางใหม่เอี่ยมด้วยนะครับคันนี้เป็น 2.5G ด้วยนะฮะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ Super Custom นี่คือเบาะหมุนได้นะเพื่อนๆนะ นี่ฮะรถสวยนะครับไฟหน้านะครับสปอตไลท์นะครับแล้วก็ central lock นะครับกระจกไฟฟ้าด้วย power ด้วยนะครับแล้วก็ปิดเปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับกรอนประตูเนี่ยคันนี้จะใช้ได้หมดเลยนะครับบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะแล้วก็ยางนะครับปียังใหม่เลยปี 23 ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เศษเห็นบอกว่าปีกว่าเอง
รถ 23
ใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหยังแหลมนะครับดูท้ายซะก่อนน้องเอเห็นไหม VIP Super Custom เลยนะครับป้ายทะเบียนก็สวยนะครับนี่ฮะโลโก้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะยังเพจทองอยู่เลย 2.5G เพื่อนๆไฟท้ายไม่มีแตกนะ ถือว่าสวยสะอาดนะจริงๆนะครับ อย่างที่บอกนะเนี่ยคิ้วยางนะครับแล้วพวกรางน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่เลยเนาะนะครับ รถคันนี้เราเทิร์นลูกค้ามานะถ้า FC เนี่ยติดตามใน
ครับผม
YouTube จะจำได้เราสไลด์มาจากอุดรเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่อุดร
ใช่ ส่งตรงอุบลครับผม
อุบล ที่บอกว่าจังหวัดสะกดผิดอ่ะ
ทำไมครับพี่
ก็อุอยู่บนนะฮะนี่อันนี้อุอยู่ล่างครับผม
ครับผม อยู่เรื่อง
<laughs> นะครับอ่ะมาดูพร้อมกันสักนิดนึงนะฮะ ครับไปช้าๆนะครับรถสวยมากๆนะครับภายในบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งเพื่อนๆน้องเอดูนี่ซะก่อน สติกเกอร์เนี่ยนะ เดิมอ่ะจากศูนย์เลย ไม่เคยแกะเดิมบางนางบวชเลยนะครับทำเป็นเล่นไปเพื่อนๆสติกเกอร์ยังเดิมนะครับนี่ฮะกระจกอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยครับ
สะอาด
สวยนะครับสวยสวยนะครับหายากด้วยนะครับเพื่อนๆยางใหม่ด้วยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ไฟหน้าก็ใหม่เอี่ยมนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะ ไฟหน้านี่ใหม่มากๆนะครับเนี่ยก็ยังไม่เหลืองไม่อะไรนะครับดูดิฮะ เอาน่ะสวยงามโอ้ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งภาษี69ด้วยนะครับใช้ยาวเลยนะครับเข้าคอฟฟิศด้วย นะครับพวกคิ้วเนี่ยก็ยังดูดีอยู่มาดูภายในดีกว่านะครับ ภายในบอกเลยว่าสวยคันนี้นะครับเรียบร้อยมากๆนะครับ ขอดูรีโมทก่อนให้บอกว่ารีโมทใช้งานได้ด้วยเดี๋ยวปิดนิดนึงปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน นะครับปิดก่อนนะครับ พอเปิดเนี่ยไฟจะกระพริบด้วยนะประตูนะฮะแปลว่ารีโมททำงานนี่นะครับอันนี้ล็อกใช่ไหมฮะ
นี่ล็อก สัญญาณการขโมย
อย่างแหลมเลยอย่างแหลมตรงนี้ทุ่มเทมากนะ ล็อกอยู่ใช่ไหมอ่ะเปิดเลยฮะ อย่างเจ๋งอย่างเจ๋งเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยเป็นตัว G ก็เลยเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่ฮะสัญญาณการขโมยทำงานอยู่นะครับเปิดประตูล็อกเลย central lock นะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยขอฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงไหมน้องเอ๊ะ
ได้ครับ
โลโก้ยังคมเลยเห็นไหมฮะ รถสตาร์ทติดชึ่งหวานเจี๊ยบๆนะครับแล้วบอกเลยว่า เบาะสวยงามนะทุกตัวเลยนะครับกำมะหยี่เนี่ยก็ยังไม่ย้วยย่ามนะ
สะอาดเรียบร้อยครับผม
สวยจริงๆนะสะอาดสะอาดเลยนะครับในหัวเกียร์นะครับแล้วก็นี่ฮะ
จอ Android
จอ Android ก็ยังใช้ได้นี่นะ
YouTube ดูได้ครับผม
ครับ กรอบเรือนไม้นี่ก็ยังสวยนะครับไม่มีแตกหักแต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูฝั่งนี้ก็สวยนะครับแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะฮะ ดูความเดิมซะก่อนเห็นไหมครับเพื่อนๆ สวยนะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ไหม นี่ฮะทุกบานก็ลื่นปืดปาด นะครับไม่มีปัญหานะครับ คอนโซลก็สวยซอกมุมที่เดิมมากเพื่อนๆ แทบจะรถเป็นรถมือแรกเลยนะ ดูเลยครับ
แอร์เย็นครับผม
คอนโซลนี่สวยมากๆนะเห็นไหม นะครับ สะอาดเอี่ยมเรียมกิ๊บๆนะฮะแล้วก็เบาะนะครับสวยจริงๆเลยนะครับ นี่ฮะเดิม จริงๆดูเลยฮะ โอ้โหใช้ได้อะหลังคาสวยไหม
ใช้ได้พี่เอามาใช้งาน
ผ้าหลังคาก็ดูเรียบร้อย
สบายครับผม
กล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับแล้วก็มีจอด้านท้ายด้วยอ่ะสักนิดนึงฮะยืนเมื่อยยังฮะ <laughs> เบาะ custom ความพิเศษคือตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถหมุนมาด้านหน้าได้สามารถหมุนไปด้านหลังได้ตรงนี้พอเราเถิบเบาะไปสุดปุ๊บเนี่ยฮะโอ้โหดูพื้นที่เลยฮะเอาไงครับเข้าไปนั่งสักหน่อยสิแอร์ด้านหลังเย็นเฉียบกรอบแอร์ไม่มีแตกนี่สตาร์ทอยู่นะถือว่าเงียบเอานั่งสักหน่อยได้ไหม นี่ถอดรองเท้าด้วยโอ้โหน่ารักมากๆกว้างกันเนี่ยน้องนิวขึ้นฝั่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวจะดูว่าความกว้างเลยเป็นยังไงบ้างนะครับ
กว้างขวางดีไหมพี่
โอ้โหแล้วเขาถอดรองเท้ากันอ่ะแล้วนี่ไม่ถอดรองเท้า
ตีนเหม็นพี่
อะไรนะ
ตีนเหม็น
น้ำตาจะไหลเฮ้ยนี่กว้างมากนะเอาโต๊ะวางนี่คือสามารถนั่งกินข้าวหรืออาจจะ
ครับผม พอกินข้าว
จึบได้เลยนะ
เดี๋ยวแถมโต๊ะ CRV ให้ตัว
สบายสบายเนี่ยฮะ ลำโพงปะเนี่ย
ใช่ครับผม
โอเคนะอ่ะลงมาดีกว่าขอบคุณมากๆนะครับขอดูท้ายสักนิดนึง ทำไมเปิดแล้วตัวต้องโยกขนาดนั้นด้วยนะฮะโยกก็ตัวเอียงเลยนะครับบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยเห็นน้องโดบอกว่าตัวนี้สามารถดันสุดเลื่อนสุดได้ด้วยนะครับแต่ดูด้านข้างก่อนดูความเดิมก่อน บอกเลยว่า เดิมสนิทสนวดมากเห็นไหมฮะเพื่อนๆเอ๋ย รถสะอาดนะเนี่ยนะครับไม่มีอะไรมากนะไล่ฟงไล่ฝ้านะแล้วก็ ม่านก็ยังใช้ได้นะครับ แหงนคอจะหักครับเนี่ยนี่ฟิล์มยังเดิมอยู่เลยมั้ยเนี่ยนะครับน้องโดโด้เดี๋ยวเลื่อนบอกพี่นิดนึงได้ไหม เห็นบอกว่าเลื่อนไปสุดได้เข้ามาได้แต่เลื่อนพี่นิดนึงว่าถ้าเลื่อนไปสุดแล้วเป็นยังไงมั่ง โอ้โหนี่ทุ่มเทมากนะ พี่ว่าพี่เห็นก้นด้วยเมื่อกี้ก้นใครไม่รู้ ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับเลื่อนไปนะครับพรมเนี่ยบางทีอาจจะมีรอยๆหน่อยเนาะรอยยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยนะครับด้านของด้านข้างก็สะอาดสะอ้านอยู่นะครับไม่มีอะไรนะอ่ะโอเคเลื่อนกลับมาที่เดิมเลยครับ ทุ่มเทมากเลยบอกเลยว่าปีนี้ทุกคนนะ ต้องได้เท่ากันจริงๆนะครับต้องมีประมาณ 4-5 เข่งฮะ อ้าวไม่มีมุกแล้ววันนี้ <laughs> ไปดูห้องเครื่องดีกว่าอ้าวเดินผิดฝั่งอีก หน่อยอ่ะเดี๋ยวช่วงระหว่างรอดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวน้องโดโด้หมุนเบาะกลับมาพี่นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวให้น้องนิวเปิดห้องเครื่องก่อนดีกว่าน้องนิวเปิดห้องเครื่องพี่ดูนิดนึงฮะ โอ้โหทำไมสวยจัง ตื่นเต้นไว้ก่อนน้องนิวลงมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ ทำไมตัวเราใหญ่ยังไงยืนก็บังไปหมดเลยฮะ
ช่วงนี้กินแซ่บพี่
กินแซ่บคืออะไร คืออะไรว่ากินแซ่บ อ่ะพอละฮะ แค่นี้ก็พอละนี่แผ่นเพจนะก็ยังอยู่เดิมเห็นไหมครับเพื่อนๆเครื่องถือว่านิ่งเงียบนะ ไม่มีหมกเม็ดให้ดูทุกสิ่งอย่างเครื่องดีเงียบกิ๊บกิ๊บอ่ะโอเคขอบคุณมาก ปิดเลยฮะลูกนิว ล็อกเลย โอเค ตัวแรกหมุนกลับเลยจ้ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคตัวที่สองครับ ทำไมน้องโดโด้หมุนง่ายจัง กึ๊บ นะครับอ๋อไฟกลางเก่งใช้ได้ด้วยเนาะนี่ผู้บริคุณชัดๆนะฮะ ขอบคุณน้องโดโด้มากๆนะครับผู้บริคุณชัดๆเพื่อนๆด้านหน้านี่ standard มากนะจะตีเป็นตู้นะครับหรือจะเป็นรถบ้านหรือรถนอนเนี่ยก็สุดท้ายแล้วแต่เลยนะครับช่องแอร์ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะสว่างสว่างนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกนะครับแอร์ข้างหลังเย็นปกติหน้าจอเนี่ยใช้ได้นะครับผ้าหลังคามือเปิดม่านเนี่ยก็ถือว่ายังเนียนๆอยู่อ่ะโอเคมาฝากเท่านี้ก็น่าจะแหลมแหววพอสมควร อ้าวเดินชนประตูอีกขอบคุณครับไม่ขำอะไรเนี่ยอ้าวมาหนึ่งรอบ ขอบคุณมากอะไรอ่ะ เบอร์หมดแล้วเด้อ มาสักหนึ่งรอบดีกว่านะครับ มาสักหนึ่งรอบดีกว่านะครับคันนี้ ไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดเพื่อนๆนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า โตโยต้านะเพื่อนๆ Super Custom ของเรานะครับ1999นะครับเบาะหมุนได้นะครับแล้วช่วงล่างเป็น coil spring ด้วยนะครับบอกเลยรถสวยมากๆนะครับซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรนะฮะขับรอขับเล่นอย่างเดียวรถบ้านได้ขนของได้เที่ยวได้ ได้ดีทุกอย่างอย่างที่อยากจะทำเลยนะคันนี้เท่าไหร่ดีครับน้องเอ็กซ์
175,000 บาท
175,000 บาทตุ้ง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 เห็นบอกคันนี้เป็นอะไรนะ
เป็น Super G-Wagon ครับพี่
custom ด้วยนะครับจริงๆก็คือ Super Custom กับ Super Wagon เนี่ยจริงๆพี่จำได้อยู่ book service อะ วางคู่กันนะครับแต่อยู่ที่ปีว่าใครออกก่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะบางทีเราก็ไม่ค่อยแม่นนะต้องขอโทษทีนะเอาว่าคันนี้สติกเกอร์แปะว่า Super Wagon
ถูกต้อง
นะครับน่าจะตระกูลเดียวกันกับ Super Custom เนาะแล้วก็เป็นตัว G 2.5 ด้วย
ใช่ครับ
รถสวยมากๆนะครับเอามาฝากกันนะครับราคานี้ไม่แพงเลยนะครับไปเที่ยวสงกรานต์กันนะฮะมีจะฝาก
ใช่
FC ไหม
ก่อน
ก็ ฝากคันนี้
ฝากคันไหนฮะ
ฝากติดตามช่องครับพี่
ครับผม
ตรงคันนี้เราก็ขายใช่ไหม
ขายเหมือนกัน
บอกราคาเลยไหม19,900 บาท
999
19,900 บาทครับพี่
เอาจริงๆนะถ้าเมื่อกี้สะดุดนะไม่เอาละ900ตับไปเลย
อ่ะจัดไปพี่จัด 19,000 พอรีบอ่ะรีบรีบรีบ
เป็น 10,000 เป็นเท่าไหร่นะ
19,000 บาทพอครับ
โอเคสรุปคือ Super Wagon เราไม่ขายแล้วใช่ไหมรถตู้
ใช่ ก็ขายเหมือนกันพี่
หยอกๆมีเรื่องฝาก FC ไหม
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง PP Auto Car ไว้ด้วยนะครับพี่
นะชื่อช่องพีพีแล้วก็ดู channel นะในช่อง YouTube แล้วก็นะครับ TikTok เอ่ยแล้วก็อะไรเอ่ยก็ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับเรา3คนขอตัวแพะไปก่อนจะต่อปีหน้าสวัสดีครับ